พี่น้องทุกท่าน <laughs> พี่น้องดูบรรยากาศ การรีวิวของ Toy Kuwan ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี ตอนนี้ 6:29 นาทีแล้วครับพี่น้อง ทางด้านหนึ่งก็คือ เห็นพระจันทร์เห็นไหมครับพระจันทร์นะครับ อีกทางด้านหนึ่งคือ <laughs> พี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับ พี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับดูท้องฟ้าเห็นไหมครับนี่ พระจันทร์คืออยู่ทางทิศตะวันตกนะครับทางสระน้ำ Toy Kuwan ตามมานะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับอ๋อ เห็นไหมครับนี่เลยครับเขาครับนี่ อีกทางด้านหนึ่งดวงอาทิตย์กำลังขึ้น พี่น้องดูวิว โอ้โห ดูวิวครับพี่น้องครับเห็นวิวเขาไหมครับนี่ ดูวิวดูเขา ดูสนามหญ้าอันเขียว <laughs> พี่น้องดูนะครับ สนามหญ้าจริงๆแล้วเขียวนะครับแต่เหตุ ที่ดูเหมือนเหลืองๆนี่สืบเนื่องจากว่าหญ้าเราไม่ได้ตัดเราปล่อยให้ยาว ดอกหญ้าด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ดอกหญ้ามันขึ้นเรียกว่าขึ้นเต็มเลย ก็เล่าให้พี่น้องฟังแต่ ไฮไลท์อยู่ที่นี่ครับพี่น้อง พี่น้องดูเห็นนะครับดูเขาอ่ะดูพระอาทิตย์ ตะวันออกกำลังขึ้นพี่น้องดูครับนี่ โอ้ยมันอะไรจะขนาดนี้พี่น้องดูนี่ครับนี่ดูเขานี่ครับนี่พี่น้องเห็นไหมครับ โอ้โหเห็นไหมครับเห็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของคุณพ่อยือ เลวันเห็นไหมครับนี่ Toy Kuwan อยู่ตรงสนามหญ้าเลยพี่น้องดูโน้นเลยครับเห็นไหมครับเห็นศาลาพบสุข อันโดดเด่น ตั้งตระหง่านบนสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยโอ้โหพี่น้องเอ้ย โอ้ยยอมรับเลยว่า เมื่อคืนก็นอนดึกเนาะตามภาษาคนแก่คน60แล้วแต่ก็ตื่นเช้า แต่ว่าถ่ายไป2คลิปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่3เห็นบรรยากาศแล้วโอ้โหพี่น้องดู พี่น้องเห็นไหมครับ เห็นองค์พระไกลๆไหมครับนี่แหละครับองค์พระอยู่ตรงนี้ เรียกว่า องค์พระใหญ่ของวัดป่าบำเพ็ญธรรมห่างจากสุสานเราแค่300 เมตรเอง เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแต่ ที่กู Toy Kuwan กำลัง ถ่ายคลิปนี่ยิ่งมาเห็นด้วยตาตัวเองนะโอ้โหพี่น้องเอ้ย วิวมันนี่โอ้วิวแบบ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้ สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจะได้วิวสวยขนาดนี้พี่น้องดู ถ่ายแบบ ไม่อยากวางกล้องเลยอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะมันสวยพี่น้องเอ้ยดูนี่ โอ้ยดูมันสวยดูมันโดดเด่นมากเลยนี่พี่น้อง ดูท้องฟ้าเห็นไหมครับเห็นพระจันทร์ยังอยู่นะครับพระจันทร์ยังอยู่เลยนี่พี่น้องดูเห็นท้องฟ้าไหมครับโอ้เห็นสิ่งแวดล้อมไหมครับพี่น้อง Toy Kuwan หมุนให้รอบเลยอันนี้คือทิศเหนือนะครับ อันนี้คือทิศตะวันออกเห็นไหมครับเห็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นไหมครับ โอ้โหพี่น้องดูความโดดเด่นของ หุบเขาที่เหมือนกับมือหัตถ์พระเจ้าคอยโอบอุ้มสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี โอ้โหเห็นแล้ว ตลอดเวลาที่ Toy Kuwan ร่วมงานก่อสร้างที่นี่เป็นปีนี่ หายเหนื่อยเลยครับโอ้โหพี่น้องหายเหนื่อยเลยแล้วยิ่งเห็นพี่น้องเราให้ความสำคัญ มาใช้สถานที่แห่งนี้ เพราะทุกคนเป็นเจ้าของนี่ยิ่งมีความรู้สึกอบอุ่นมากเลยพี่น้องดู นี่ครับ เขาเนี่ยก็จะเริ่มจากนี่เลยนี่ครับเริ่มจากเต็นท์นี่เลยนี่พี่น้องดูนะครับ ดูความโดดเด่นดูความสวยงามของเขาดูพี่น้องดู โอ้ยถ่ายมาแล้ว4 นาทีกว่าก็ยังไม่อยากจะวางเพราะอะไรครับ พี่น้องปล่อยให้ภาพบรรยายเลยครับพี่น้องดูครับนี่ พี่น้องดูนะครับดูเขาเห็นไหมครับโอ้โห ดู ห่างจากเราไม่ได้ไกลนะครับห่างจากสุสานเราไม่ได้ไกลนะครับเดินไป เลี้ยวขวาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอ่ะเขาเนี่ยพี่น้องดูเขาห่างจากเราประมาณสัก500 เมตรครับ พี่น้อง ดูความโดดเด่นขออนุญาต4 นาที กว่าและคลิปนี้มี5 นาทีอันนี้มัน4 นาทีกว่าเอาก็ขออนุญาต จบคลิปที่3ของวันอาทิตย์ที่28 มกราคม 2567 เวลา 6 นาฬิกานะคะ6 นาฬิกากว่านะครับสวัสดีครับ